คุณหมอแดงครับแล้วการกลับเข้าไปสู่การรักษาแบบธรรมชาติบำบัดนี่สามารถจะทำให้โรคหายขาดได้อันนี้นี่เร็วขนาดไหนนะครับเพราะว่าเท่าที่ผมรู้คือแพทย์แผนตะวันตกนี่เขาจ่ายยาตูมนี่เรารู้สึกดีเลย
นะมันมันครับมันจะเหมือนกับอาวุธที่เข้าไปประหัตประหารเลยแต่การแพทย์ตะวันออกนี่หรือว่าการแพทย์ธรรมชาตินี่เราต้องค่อยๆเยียวยามันอาจต้องใช้เวลาเกือบ
จะเหมือนอย่างนั้นเลยไหมครับ ครับ
ใช้สุดอาจจะเป็นมาสักสองเดือนอย่างเงี้ยให้ร่างกายเราก็ค่อยดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้น
ครับสมมุติผมเป็นไมเกรนมาอย่างเงี้ยครับ
บางที นะไม่เก่งขึ้นมาเนี่ยนะมันก็อาจผมให้เวลาก็เลยว่าเกือบสองเดือนนะ
ครับ ครับ
สองเดือนนะในการที่จะดูแลตัวนี้นะครับแต่ว่าในภายใน
ครับ
สี่ห้า ครั้งเนี่ยมันจะค่อยๆดีขึ้นแล้ว
มันดีขึ้นยังไง
มันไม่ใช่ไม่ใช่หายปุ๊บ
ครับ
ไมเกรนปุ๊บมามามันปวดศีรษะแล้วมันจะหายไปเลยตลอดชีวิต
ครับ ครับ
มันเป็นไปไม่ได้เพราะสิ่งที่เราทำ ทำให้เกิดไมเกรนเนี่ยมันสะสมมา มา มานานเลยเขาบอกเราเป็นโรคอะไรก็แล้วแต่นี่นะมันต้องมีการสะสมหรือว่าดูประวัติชีวิตไปถึงยี่สิบปีนะคุณเน่
ครับ ยี่สิบปีย้อนหลังเลยฮะครับ
ยี่สิบปีย้อนหลังว่าเราดำเนินชีวิตมาเนี่ยมันผิดมันพลาด มันไปยังไงบ้าง
แต่ต้องใช้ยี่สิบปีในการแก้ไขเลยไหมครับ
ไม่ไม่ต้องขนาดนั้นนะผมบอกว่าใช้เวลาประมาณสักสองเดือนในการที่จะดูแล
ครับ สองเดือนพอเลย ครับ
ดูแลร่างกายเราแต่ว่าสองเดือนนี้ในการที่จะปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตนะครับแต่ว่าวิถีชีวิตที่ปรับเปลี่ยนแล้วก็คงต้องดำเนินต่อไปอย่างนั้นนะครับไม่ใช่ว่าปรับเปลี่ยนแล้วก็ยังกลับไปดำเหมือนเหมือนเดิมไม่ใช่ต้องปรับเปลี่ยนแล้วสองเดือนเนี่ยเราเรียกว่ารู้วิธีการในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมในการดำเนินชีวิตในกินอยู่เรียนรู้นะฮะ
ครับ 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 อ๋อเรามาเรียนรู้การดำเนินชีวิต ครับตรงนี้เลยหรือเปล่าครับที่เขาบอกว่าการรักษาแบบตะวันออกเนี่ยแตกต่างจากตะวันตก
มันแตกต่างกันนี่ว่าเพราะว่าการตะวันตกเนี่ยก็เรียกว่ามันเป็นการเรียกว่าดูเฉพาะจุดดูเฉพาะที่นะใช้อาวุธเข้าไปเพื่อประหัตประหารโรคภัยไข้เจ็บตรงนั้นขึ้นมาเนี่ยมันจะเร็วปุ๊บยาแก้ปวดปุ๊บมันก็หายทันทีแต่การแพทย์ตะวันออกเนี่ยมันจะเรียกว่าการปรับหรือว่าการก็เรียกว่าปลุก
ครับ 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 ครับ
อวัยวะภายในขึ้นมา
ครับ
ปลุกม้ามตับไตนะครับหัวใจปอดเราให้ลุกขึ้นมาทำงานซึ่งเขาเคยทำงานมาปกติแล้วแต่ว่าเราเนี่ยละเลยเราหลงลืมเราไปทำลายเขา
ครับ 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 ครับ
เราไปทำให้เขาอ่อนแอลง
ครับ หมอแดงครับให้ชัดๆอีกนิดนะครับสมมุติผมปวดเข่าเข้ามาหาหมอแดงเนี่ยหมอแดงจะรักษาผมแตกต่างจากหมอทางตะวันตกยังไงบ้างครับ
ครับผม คุณเอเนี่ยคงไม่ได้ไปเล่นกีฬาหนักๆหรือไปถูกถูกรถชนถูกกระแทกมานะครับ
ครับ ไม่เลยครับครับ
มันอยู่ๆบางทีมันก็ลุกขึ้นมาก็ปวดขึ้นมาเองนะเราก็ต้องมาดูว่าเข่าเนี่ยนะครับเข่าเนี่ยนะมันเราสามารถแยกเข่ากับตัวออกจากกันได้ไหม
อยู่ๆมันปวดครับ ครับ ครับ
นะครับเราไม่สามารถแยกชิ้นส่วนของร่างกายเราออกมาจากเป็นชิ้นๆได้
ครับ
ร่างกายเราถือเนี่ยมันเป็นหนึ่งเดียว
ครับ
นะเราการบำบัดรักษาเนี่ยเราต้องดูแลทั้งร่างกายทั้งระบบในเข่าเนี่ยนะครับถ้าหากว่าดูในการแพทย์นะเราจะมีเรียกว่าเส้นลมปราณ
ครับ ครับ
ที่ผ่านเข่าเนี่ยใหญ่ๆเหมือนมีแม่น้ำใหญ่ๆหกเส้น
ครับ หกเส้น
เดินผ่านที่เข่าเรา
เยอะอย่างนั้นเลยครับ
นะถ้าหากว่าเรามีปัญหากระเพาะที่ไม่ย่อย
ครับ
เราก็มีสิทธิ์ที่จะปวดเข่าได้
โอ้กระเพาะไม่ย่อยนี่ก็ปวดเข่านะคุณหมอ
ครับเพราะเส้นลมปราณของกระเพาะนี่ผ่านขึ้นมานี่
ครับ แล้วแล้วอีกห้าเส้นที่เหลือนี่เกี่ยวข้องกับอะไรบ้างครับ
แน่นอนฮะ
ครับ
ตั้งแต่ ตั้งแต่กระเพาะอาหารนะครับแล้วก็ถุงน้ำดีนอนดึกไปก็ปวดเข่าได้นะกระเพาะปัสสาวะถ้าหากว่า
ครับ ครับ นอนดึกก็ปวดเข่า ครับ
ปัสสาวะบ่อยปัสสาวะไม่ไม่ดีขึ้นมาก็มีปัญหาดื่มน้ำน้อยก็ได้ไตมีปัญหาไหมก็เจ็บเข่าได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับหรือว่าม้าม
ครับ
เย็นชื้นเกินไปก็เจ็บเข่าได้
ครับ
เราต้องดูครับว่าไอ้ว่าภายในของเราเนี่ยมันเกิดปัญหาเราก่อปัญหาอะไรบ้างแล้วแก้ไขที่ไว้ภายในของเรา
ครับ ซึ่งอันนี้คือหลักการของแพทย์ตะวันออกถ้าเป็นแพทย์ตะวันตกเขาทำยังไงครับปวดเข่าขึ้นมา
ครับผม เขาอาจจะ ฉีดยากินยาแก้ปวดนะครับถ้ามันเป็นเยอะๆก็อาจจะมีการพามีการเปลี่ยนหัวเข่าขึ้นมาได้
ครับ อ๋อซึ่งเรียกว่าการรักษาเฉพาะจุดตรงนั้น
เฉพาะจุดนะครับ
ครับครับเข้าใจละคุณหมอแดงครับอะไรที่ทำให้คุณหมอแดงเข้ามาเริ่มศึกษาเรื่องของแพทย์ตะวันออกเนี่ยครับ
มันเป็นเรื่องของประสบการณ์นะครับประสบการณ์ที่ชีวิตที่เคยเจ็บป่วยมา
ครับ ครับ
เจ็บป่วยมาหลายหลายโรคก็ว่างั้นเถอะ
คุณหมอแดงเนี่ยเคยเจ็บป่วยมาหลายโรค
หลายโรคเลยครับโรคแต่ละโรคนี่มันเป็นเรื่องที่หนักๆมากจนหมอบอกว่าโรคอย่างนี้มันไม่มีทางรักษา
ครับ ครับ
นะครับมันจะต้องเป็นไปตลอดชีวิต
ครับ
เคยผมเคยป่วยเรียกว่าต่อมน้ำเหลืองบวมบ่อยๆทั่วตัวนะครับ
ครับ
บวมตรงนี้ทีไปรักษาหายไป
ครับ
อีกไม่กี่วันอีกไม่กี่เดือนหรือว่าไม่ ภายในเดือนนึงเนี่ยก็เป็นขึ้นมาอีกแล้ว
ครับ
แล้วกินยาก็หายไป
ครับ
แล้วก็เป็นขึ้นมาอีกต่อมาที่หนักก็คือเขาเรียกว่า
ครับ
economy syndrome นี่แหละครับนะเส้นเลือดขอดที่ตรงนี้ตรงขาเนี่ยนะครับโอ้ยกว่าจะหาเจอเนี่ยนะหลายโรงพยาบาลเลยว่าขาผมใหญ่มากข้างซ้ายเนี่ยใหญ่มากเลยนะครับเพราะว่าเส้นเลือดอุดตัน
economy เนี่ยครับครับ ครับ ครับ ครับอืม
มันอุดตันก็เกิดปัญหาขึ้นมาหมอบอกว่าอย่าให้ทำงานหนักนะถ้าทำงานหนักแล้วลิ่มเลือดที่เนี่ยอย่าไปนวดนะนะครับถ้านวดไปแล้วลิ่มเลือดที่นี่ที่ขาเราเนี่ยจะลอยขึ้นหัวใจหัวปอดอุด
อืมครับ ครับ ครับ
อุดปอดอุดหัวใจตายได้
อ๋อเป็นสโตรกอะไรลักษณะนั้นไปครับ
ไปนะฮะแต่ว่าเราทนไม่ได้กับการที่เราต้องนั่งอยู่เฉยๆนอนอยู่เฉยๆโดยไม่ทำมาหากินอะไรเลยนะเราก็ต้องหาทาง
ครับ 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 ครับ
แล้วก็ได้พบวิธีการนวดไปนวดเท้า
ครับ
แล้วสามสี่ครั้งมันดีขึ้นมันดีขึ้นมาได้เราจึงได้ศึกษาหา
ครับ อืม
เรียกว่าแพทย์ทางนี้นะหายาสมุนไพรบ้างหาการนวดบ้างมันดีขึ้นมาเมื่อดีขึ้นมาเราเราก็นึกถึงคนอื่นๆครับ
ครับ ครับ ครับ
นึกว่าเอ๊ะทำไมคนอื่นเขาเนี่ยก็มีความเจ็บป่วยเหมือนเราบางทีนะน่าจะมีวิธีการที่ดีกว่า
ครับ
นะเราก็เลยศึกษาวิธีการแนวทาง
ครับ
เราก็เลยเสนอแนวทางของเราเนี่ยเพื่อเป็นแนวทางเป็นทางเส้นเล็กๆให้คนได้เลือกบ้างให้เลือกเดินบ้างในทางเส้นนี้
ครับ ครับ ครับงั้นสมมุตินะฮะว่าผมเป็นโรคอะไรสักอย่างเช่นอาจจะเป็นไมเกรนเนี่ยผมวิ่งเข้ามาหาหมอแดงที่เดียโรคยาเนี่ยนะครับ
ครับผม
ผมจะได้รับประสบการณ์อะไรบ้างหนึ่งสองสามสี่หมอแดงจะทำอะไรกับผมบ้างเนี่ยครับ
สิ่งแรกก็เราก็ต้องมีมีการเรียกว่าสอบประวัติดูก่อนนะครับสอบประวัติดูก่อนว่าในในชีวิตเนี่ยนะครับในระยะเป็น
ครับ ครับ ครับ
ห้าหก ปีหรืออาจจะย้อนไปยี่สิบ ปีเนี่ยคุณเอดำเนินชีวิตมายังไงถูกต้องดีไหมการดื่มน้ำได้ถูกต้องไหมทานอาหารที่มีประโยชน์บ้างไหมทานอะไรทานเนื้อสัตว์หรือว่าทานผลไม้ทาน
ครับ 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 ครับดื่มน้ำทานอาหารครับ ครับ
ทานผัก
ครับ
ทานนมยังไงเราก็ต้องดูต้องต้อง
ครับคือซักไลฟ์สไตล์ประวัติต่างๆเลยครับ
ต้องใช้ประวัติในการทั้งหมดเลยนะครับว่าในการดำเนินชีวิต
ครับ
แล้วก็เรามาดูมามาประสานกันกับการที่เราจะมีการตรวจนะครับดูฟังถามแมะหลักการในการวินิจฉัยโรคดูฟัง
ครับ ดูฟังถามแมะดูอะไรครับ
ถามแมะแมะคือการสัมผัส
แม่สัมผัส
ดูหมดเลยครับตั้งแต่ศีรษะจนปวดเท้านะดูผมดูหัวดูตาดูคิ้วดูปากดูจมูกดูหมดเลยครับ
ครับ ครับ รู้เลยเหรอครับว่ามีโรค
ครับมันมีสัญญาณออกมา
ครับ
มันสัญญาณเขาเรียกว่าสัญญาณที่ออกมาให้เรารู้ว่าสัญญาณนี้นะ
ครับ
มันกำลังเกิดปัญหาอะไรกับคุณเอแล้ว
ครับ
มันจะดูเราจะรู้เห็นเราเห็นหมดนะ
ครับ
ดูฟังนะครับฟังหรือดมกลิ่น
ดมกลิ่นด้วยฟังนี่ฟังอะไรอะหมอแดงฟังผมพูดอย่างนี้
ฟัง ก็ฟังเสียงฟังเสียงที่คนไข้เสียงที่คุณแอบพูดเนี่ยมันก็แสดงออกแล้วว่าเสียงเนี่ยเรากำลังเป็นโรคของร้อนหรือเย็น
ครับ ครับ ครับ
นะกลิ่นที่ออกมานะครับในการกลิ่นปากเอ่ยกลิ่นตัวเอ่ยกลิ่นจมูกเลยกลิ่นปัสสาวะอุจจาระเลยนี่คือมันแสดงออกมาว่าเรากำลังเป็นโรคอะไร
ครับ
นะครับการแมะการสัมผัสการนวดการคลำการจับจุดนี่คือการแมะสัมผัสเราจะเราจะรู้ว่ามันกำลังเกิดปัญหาอะไร
ครับ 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 ฟังดูเหมือนใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้านะครับท่านผู้ชมแต่ไม่ได้ยินว่าได้ได้ชิม
นะครับใช่ใช่ตาหูจมูกปากนี่นะครับคือการวินิจฉัยไม่มีเครื่องมือนะครับการแพทย์ตะวันออกไม่มีเครื่องมือที่จะทำงานก็ใช้วิธีนี้แล้วครับ
ครับ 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 ท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมคงเห็นแล้วว่าจริงๆมีรายละเอียดเยอะมากเลยเกี่ยวกับการ ดูฟัง
ถามแมะ
ถามแล้วก็แมะนะครับ ซึ่งเราจะมาพบกับคุณหมอแดงวีระชัยวาสิกดิลกอีกครั้งหนึ่งในคราวหน้านะครับ เพื่อจะเจาะลึกถึงรายละเอียดของมันนะครับสำหรับวันนี้นะครับท่านผู้ชมเราคงต้องลาคุณหมอวีระชัยวาสิกดิลกแห่งดิอโรคยาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
ครับผม
สวัสดีครับขอบพระคุณครับคุณหมอแดงครับ
สวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
แต่ท่านผู้ชมอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ เพราะในช่วงถัดไปเราจะพาท่านผู้ชมไปพบกับประสบการณ์ที่น่าตื่นเต้นสนุกสนานหวาดเสียวกับคุณน้องแอนในช่วงไกด์ทริปครับ